ปฐมกฐินสถาปนาแผ่นดินธรรม 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2558 ศูนย์อบรมปฏิบัติธรรมกำแพงเพชร ในอุปถัมภ์พระมหาโพธิวงศาจารย์ ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่าน ร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคี ซื้อที่ดินสร้างศูนย์อบรมปฏิบัติธรรมกำแพงเพชร ตำบลคลองขลุง อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เพื่อรองรับงานพระพุทธศาสนา และเป็นศูนย์กลางในการเผยแผ่วิชาธรรมกาย แถบลุ่มแม่น้ำปิงภาคเหนือตอนล่าง ในงานท่านจะได้สั่งสมบุญใหญ่ถึง3บิ๊กบุญคือ 1. พิธีมอบกองทุนการศึกษาแด่สามเณรและนักเรียนคุณธรรมดีเด่นจำนวนกว่า 111 กองทุน 2. พิธีถวายมหาสังฆทาน เจ้าคณะพระสังฆาธิการ 11 อำเภอ จากทั่วทั้งจังหวัดกำแพงเพชร 3. พิธีทอดกฐินสามัคคี ซื้อที่ดินสร้างศูนย์อบรมปฏิบัติธรรมกำแพงเพชร ในวันเสาร์ที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2558 เริ่มตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ หมายเลขโทรศัพท์ 089 746 9083 หรือที่ facebook.com Fanpage KPP Center มหากาลทาน 1 ปีมีเพียงครั้งเดียว 7 พฤศจิกายน 3 บิ๊กบุญใหญ่ที่ทุกท่านไม่ควรพลาด